ชาดกชาติที่หกสิบสอง มัยหสกุณชาดก นกไม่หสะร้องของกูของกูขวัญตาศรีวงศาเป็นผู้ร้องผู้ลำ ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุน ทำนิทานเรื่องนี้สอนให้หู้ว่า ประโยชน์ของทรัพย์อยู่ที่การนำมาใช้ประโยชน์ให้แก่ตนหรือคนอื่น พุทธสุภาษิตประจำเรื่องนี้สอนไว้ว่า นกไม้หกะอาศัยอยู่ตามซอกเขา บินมาเกาะต้นเหลียบที่มีผลสุกพำล่องอยู่ว่าของกูของกูนกตัวอื่นก็บินมากินได้เช่นเคย จากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ย โอ้ยละน้อง ละคนเอ่ยคน คนเฮานี่คนเฮามีเจ้าหลายอย่าง มีจิตใจนั่นต่างๆทั้งสามัญนอโหดเหี้ยมนอทำแถม แม่นละแต่กรรมนอทำแท้ แม่นละแต่กรรม เด้อคนเฮา โอ้ โอ้ โอ้ยนะ แล้วฟังอีกก่อนพี่น้องไม่อย่าหาสักกุณา เสียงของกูของกูบัดเมื่อยามมันห่องฟังพระโพธิสัตว์มองในตระกูลผู้มีมังเป็นเศรษฐีอยู่ยังในคุมควงนครพ่อมาได้คู่ซ้อนจนมีลูกน้ำคือเขา จิตใจเหงาคะนิ่งถึงแต่ไฟทำบ่มีแล้วเลยวางสมบัติแก้วความรวยทรัพย์สิ่งฝากเมียทางลูกน้อยไว้ นำน้องอยู่นคร ออกไปบวชสืบสร้างนอทรงเพศฤาษีต่อมาทางเฮือนสานส่วนน้องชายอยู่ทางบ้านก็มีบุตรตาน้อยนำกันคนหนึ่ง เด้นอ มีความโลภเกิดขึ้นมุนเข้าเก่านั้นสมบัติในหมู่บ้านบ่อยากแบ่งปันไผ ตัดสินใจเอาหลานลูกพี่ชายไปโยนน้ำแม่ก็เสียใจแท้ข้านิ่งถึงลูกอ่อนลือสิอยู่ป่าไม้ ก็เห็นหัวเรื่องกระทำเลยหอมาสู่กำบ้านเก่าเมืองหลังส่วนลงทานกะเพพังนั่นบ่มีเหลือกลางถวายอาหารแล้วพระฤาษีกะถามข่าวถามหาลูกอ่อนน้อยทางน้องกะว่าตายองค์ฤาษีผู้อายกะเทศบอกคำสอน เฮานี่มองเห็นหมดสิ่งโตกะทำไว้ มีนกเขาโตน้อยมาง่อยในงาบักเรียบสุกเจิดจ้า มาห้องกะเรากิน ไม่หักกะนกห้องมันขันว่าของกูเสียงว่าของกูขันอยู่บ่เศร้าพ่อมือแม่นสิมีโตผายมากิน อยู่ไว้ ไว้โอ้ยนอ อันของกูกะเที่ยวห้องคำนี้อยู่บ่เศร้าทำนิทานเรื่องนี้เพิ่นได้บอกคำสอนประโยชน์ของสินทรัพย์ให้แบ่งปันกันบ้างสุภาษิตเขียนไว้สกุโนกะยังว่า มายะหะโก น้ำสิริสานุทาลีจโลปีเพิ่นยังสอนบอกไว้ ภาษาแท้มันนกเขาพูดตะว่านะ นั่นจังมาตอบปิปลี ยันติวิลปะเตวะโส ทิโซ ให้จำไว้นกอื่นมากินแล้วกะบินหนีนั่นไว้ ไว้ นกไม่หักกะหากห้องอยู่ในหันอยู่บ่เศร้า เอวะเมวะ อิเทกิโจสังขะลิตวาพาหุทนังเป นานุโพติสกี กินยะกินะสังคันหาติยาตะเก คนอยู่ในโลกนี้มีหลายท่านนั่นคือกัน มีสมบัติเงินทองนั่นสิ่งของให้ปันบางเศร้าหมวงวันเสือผู้ใดมานั่นของเกี่ยว เอาผู้เดียวนั่นบ่ได้ เอาผู้เดียวนั่นบ่ได้เออ ฟังเอาไว้ ให้หินตองฟังเอาไว้ ให้หินตอง เด้อคนเฮาเออ โอ้โห โอ้โห นา
น พุทธสุภาษิตประจำเรื่องนี้สอนไว้ว่า นกไม้หักกะอาศัยอยู่ตามซอกเขา บินมาเกาะต้นเหลียบที่มีผลสุกพำล่องอยู่ว่าของกูของกูนกตัวอื่นก็บินมากินได้เช่นเคย